สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัชพาทัวร์นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาทำบุญกันครับ ที่วัดสี่แยกเจริญพรนะครับ อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับ แต่ก่อนจะไปกราบพระไหว้ขอพรนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ขอบคุณครับ ถ้ากดกันแล้วเข้าไปไหว้พระขอพรพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปครับ ดูครับ นี่เต่านะครับ แล้วก็มีพระนั่งอยู่บนหลังเต่านะครับ แล้วหัวเป็นมังกรนะครับ เต่าอันนี้ โห งดงามจริงครับ เต่า โห เล็บ เล็บยาวเลยนะครับ เต่าสีทองครับ เหลืองอร่ามครับ โอ้โห งดงามครับ เหยียบ เหยียบเงินของจีนเขาเรียกอะไร เงินอะไรก็ไม่ทราบนะครับนี่ นี่ก็ นี่ก็สำหรับ เอากล้วยมาถวายนะครับ ถวายเต่านะครับ เต่าองค์ใหญ่เลยครับองค์นี้ เต่าองค์ใหญ่นะครับ น่าจะเป็นพญาเต่านะครับอันนี้ เต่าหลวงปู่หลิวป่ะครับ แต่ว่า วัดนี้นะครับหลวงพ่อที่วัดนี้ เขาเป็นศิษย์ หลวงปู่หลิวเลยนะครับ นี่อะไรครับเนี่ย เต่าโล่กันภัยนะครับสำหรับยืมห้อยคอนะครับ ถ่ายรูปเท่านั้นนะครับไม่ใช่ไม่ให้เอากลับบ้านนะครับ เอากลับบ้านไม่ได้นะครับ ของวัดนะครับ ห้ามเอากลับบ้านนะครับ สุดยอดเลยครับ นี่ก็จะเป็น อะไรครับ พาน น่าจะทำบุญนะครับเอา ไปไหว้เต่านะครับเอากล้วยไปให้เต่า ทำบุญนะครับ เพราะเต่าอยากกินกล้วยกับ ผักบุ้งนะครับ กล้วยผักบุ้งนี่นะครับ ให้เต่าได้ทำบุญกัน และนี่อะไรครับเนี่ย อ๋อไหว้กันหาชาลีนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ โหของเต็มเลยนะครับของเล่นน้ำแดง เหมือนของเด็กยังไงไม่รู้ครับเนี่ย น่าจะเป็น ของที่เอามาเหมือนของแก้บนนะครับ เหมือนใครบนไว้ประสบความสำเร็จแล้วก็ เอาของมาแก้บนนะครับ โอ้เยอะเลยนะครับ น่าจะมีคนประสบความสำเร็จเยอะนะครับเนี่ย ขอเลขขอโชคหรือเปล่า เลขครับ เหมือนอ่างน้ำมนต์นะครับตรงนี้ มีเลข ให้ดูด้วยครับ ดูกันเอาเองครับว่า ชอบใจเลขไหน อะไรครับเนี่ย นี่มันเฮ่งเจียหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยนะทองเต็มตัวเลยเฮ่งเจีย นี่ก็ โอ้โหของถวายเยอะครับน่าจะ คนประสบความสำเร็จหรือได้โชคได้ลาภ โอ้โหของถึงได้ ถวายเยอะขนาดนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหุ่นสำหรับ สำหรับให้เด็กถ่ายรูปนะครับ หรือใครก็ถ่ายก็ได้ คนโตก็ได้ครับนี่ ทาสีงดงามเลยครับ หุ่นเหมือน หุ่นแมคโดนัลด์ยังไงไม่รู้ครับ ใช่หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ แต่คล้ายๆนะครับ เหมือนมาก ให้เด็กถ่ายรูปได้ หรือใครจะถ่ายก็ได้ครับ เขาก็ไม่บังคับ แต่เด็กน่าจะชอบมากกว่า มีหลายตัวนะครับ มีสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้ครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นตะเคียนนะครับ โอ้โห ต้นใหญ่มากครับ โอ้โห ต้นยาวครับ หลายเมตรมาก โอ้โห ผ้าสีผูกเต็มเลย แป้งนี่ก็จะเต็มต้นเลยนะครับ ถ้าจะเป็นสีขาวเลย นี่ก็สำหรับใครที่ชอบ ชอบเลขนะครับ ก็แนะนำตรงจุดนี้เลยครับ เจ้าแม่ตะเคียน ก็มาขอโชค ขอลาภกันได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น พระพิฆเนศหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่เหมือนมาก ถ้าใครรู้นี่ช่วยบอกด้วยนะครับ ว่าใช่พระพิฆเนศหรือเปล่าครับ และตรงนี้คืออะไรครับนี่ ก็คงจะ ไหว้ขอพรหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ แต่ดูแล้วข้างหลังนี่ มีป้ายบอกนะครับ คือเทพบันดาลนี่เองครับ เทพบันดาลนะครับ โอ้โห น่าจะใช้หน้าผากแตะที่นิ้วนะครับ แล้วก็อธิษฐานนะครับ ผมว่าน่าจะใช่นะครับ อันนี้อะไรครับ โอ้นี่เทพสำเร็จครับ เมื่อกี้เทพบันดาลนะครับ นี่เทพสำเร็จ องค์นี้เป็นผู้หญิงนะครับ คงจะเหมือนกันนะครับ นี่น่าจะ เอาหน้าผากนี่นะครับ แล้วก็แตะ ไปแตะที่นิ้วไปถูกที่นิ้วนะครับ แล้วก็ อธิษฐานนะครับ นี่ผมผมคาดไว้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ดูแล้ว นี่ก็น่าจะเป็นพระประธานในโบสถ์นะครับ โบสถ์ยังไม่ได้ทำทาสีเลยนะครับ ยังไม่ได้ลงลวดลายเลยนะครับน่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับโบสถ์ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนวัตถุมงคลนะครับ สำหรับให้เช่าบูชากันด้วยนะครับ ใครที่ชอบวัตถุมงคลหลวงปู่หลิวนะครับขี่เต่า ก็มีให้เช่าบูชากัน หลายรุ่นนะครับ หลายแบบ มีให้เลือกเยอะครับ งดงาม งดงามทุกองค์ครับ ดูแล้วนี่ ผมก็เล็งๆไว้เหมือนกันนะครับนี่ ใจจริงนี่ผมก็อยาก ได้ทุกรุ่นเลยนะครับหลวงปู่หลิว พอดูๆแล้วนี่ งดงามทุกรุ่นเลยครับโอ้โหสวย สวยงามครับ หลวงปู่หลิวขี้เต่านี่ โอ้ น่าเก็บไว้บูชาครับ ทุกรุ่นเลย มีให้เลือกหลายแบบครับ หลายรุ่น ดูแล้วงดงามทุกองค์เลยครับ ใคร ชอบองค์ไหนก็ เช่าบูชาได้เลยครับ ขอบอกเลยว่า สุดยอดทุกองค์ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ